สวัสดีครับวันนี้ผมมานําเสนอครับเป็นสว่านแท่นเจาะตับในตัวเดียวเลยนะครับเป็นรุ่นไม่ต้องตั้งลิมิตระบบตับนะครับเออเรามาดูที่เนมเพจกันเลยนะฮะยี่ห้อนะครับอากากิระนะครับในรุ่น SY113 นะครับอันนี้เป็นระบบอันนี้จะเป็นสวิตช์คอนโทรลครับระหว่างเจาะกับตับนะครับแล้วแต่จะเลือก ส่วนมูเล่นะครับก็จะเป็น2มูเล่นะครับแต่สามารถทดได้รอบต่ำทด,ดส่วนด้านในของม,มูเล่ด้านหน้าเนี่ยจะมีเฟืองเฟืองทดอยู่นะครับทดลออให้ต่ําลงไปได้อีกครับจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะฮะมีระบบปุ่มกดให้เลือกอีกอันนี้จะเป็นกล่องคอนโทรลนะฮะอันนี้เป็นมอเตอร์ใช้ไฟ220ครับบ้านเราได้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดูเดินเครื่องกันเลยนะครับ อ่เดี๋ยวนิดนึงครับตรงนี้จะเป็นระบบคอนโทรนที่ไม่ต้องไม่ต้องใช้ระบบลิมิตสวิ์นะครับชุดนี้ฮะอันนี้เป็นตัวตั้งระยะนะครับอันนี้ผมตั้งไว้แบบนี้เลยนะฮะตัวนี้ฮะจะเป็นตัวคอนโทรลจะใช้ระบบเฟืองทดหรือเปล่าก็แล้วแต่เรานะฮะอันนี้ผมตัดให้เป็นระบบธรรมดาก่อนนะครับก็ใช้ตัวนี้ฮะหมุนรอบธรรมดานะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูฮะเนี่ยครับเครื่องเงียบครับอันนี้เป็นเจาะธรรมดานะครับเจาะเหล็กธรรมดาอันนี้ผมจะต้องรีบพูดหน่อยนะครับเพราะระบบมันหลายชั้นถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นอันนี้เป็นสวิตช์จะเป็นสามจังหวะนะครับอันนี้ตรงกลางก็จะเป็นปิดอันนี้เรามาดูตับกันเลยนะครับเพราะเจาะม,มันก็ธรรมดาอยู่แล้ว เลื่อนไปทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับเนี่ยครับก็จะเป็นตับเขียวแล้วครับถ้าตับเกียวนะครับเอ่อถ้าต้องการต้องทําให้รอบต่บเนี่ยเนี่ยมากดที่ปุ่มนี้ก่อนนะครับเปิดก่อนนะฮะเปิดเครื่องปับ๊บแล้วก็เนี่ยครับสับลงมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยฮะ สับลงมาข้างล่างนะครับก็จะเป็นทดลอบให้ต่ำแล้วฮะเนี่ยครับ,รบก็จะช้าเลยครับก็สามารถทดได้เลยครับแล้วระบบตับก็ดูนะฮะอันนี้เจาะเข้าไปแล้วครับตับใดถ้า,าเราจังหวะเอ้เราจังหวัดอกไม่เข้านะฮะหรือว่าการกลัวดอกหักก็เนี่ยยกขึ้นก็จะคลายกลับทางหมุนเลยครับ Yeah.